อ่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในวิชานี้นะ วิชานี้ก็เป็นวิชาเกี่ยวกับการวัดประสิทธิภาพนะครับ ของตัวนะครับโลจิสติกนะครับ หรือว่าผลการดำเนินงานของโลจิสติกนะครับ หรือว่า performance โลจิสติกนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ สาม แล้วนะครับ ที่เราจะใช้วัดกันนะครับ ก็ทวนนิดนึงนะครับ การวัดก็มีทั้งหมด สาม ด้านนะวัดต้นทุนเวลาแล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ วันนี้เรามาเรียนกันถึงเรื่องที่ สาม แล้วนะ การด้านการสื่อสารนะครับ แล้วก็กระบวนการในการสั่งซื้อนะ เพราะฉะนั้นหลักๆเราก็จะมีคิดอยู่ สาม อย่างนะครับ ก็คือตัวต้นทุนที่ลงทุนไปเกี่ยวกับด้านสื่อสารโลจิสติกนะครับนะครับหารต้นทุนทั้งหมดแล้วก็ต้นทุนระยะเวลาในการสั่งซื้อนะครับ หรือว่าสั่งผลิตอะไรต่างๆ การสื่อสารต่างๆ แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะ ทีนี้เราก็มาดูนะ วันนี้เราเรียนอยู่หัวข้อนี้นะ การสื่อสารโลจิสติกนะครับสำคัญไหมสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีการสื่อสารก็ไม่มีการตกลงซื้อขายนะ แล้วก็ไม่มีการทำอะไรทั้งนั้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะดีไม่ดีนะครับ ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับ การสั่งซื้อนะครับ ขึ้นอยู่ว่ามีโปรแกรมไหมนะครับ หรือว่าการสั่งซื้อเป็นกระดาษเป็นคำพูดโทรศัพท์แฟกซ์หรือว่ายังไง หรือว่าเป็น ไลน์ หรือว่าจะเป็นตัวสั่งผ่านโปรแกรมนะครับ in out หรือว่าสั่งอย่าง คิว อาร์ barcode อะไรแล้วแต่นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับทางฝ่าย ไอ ที ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ หรือว่าฝ่ายการผลิตฝ่ายจัดซื้อด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ กระบวนการสั่งซื้อเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับการจัดซื้อนะครับ หรือว่าสั่งซื้อสั่งผลิตนะครับ โดยการสั่งวัตถุดิบจากซัพพลายเออร์นะครับ แล้วก็ในการตรวจสอบสถานะต่างๆนะครับกับซัพพลายเออร์นะครับ ซึ่งอาจจะมีเทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เพื่อให้เราสามารถผลิตของนะครับ แล้วก็ตอบอ่าเขาเรียกอะไรไม่มันจะได้ส่งให้ลูกค้าทันเวลานะครับ ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างเต็มที่นะครับอ่ะทีนี้นะครับเราก็มาดูก่อนนะครับ เขาเรียกว่าอันดับแรกนะครับว่าด้านต้นทุนเขาคือสัดส่วนมูลค่าการลงทุนนะครับ ที่เกี่ยวกับการสื่อสารภายในองค์กรนะครับ ถ้าเราลงทุนก็พอดีพอดีนะครับ ก็ถ้ามากกว่า ห้า นะครับ หรือว่า ห้า ก็โอเค แต่ถ้าลงทุนน้อยไปไม่ดีนะ ก็แปลว่าอาจจะไม่ค่อยสนใจเกี่ยวกับเรื่องการสั่งซื้อหรือว่าสั่งผลิต แต่ว่าอาจจะให้สำคัญกับอื่นก็แล้วแต่นะครับ กลางๆก็ ศูนย์จุดห้า ถึง ห้า นะครับ วิธีการนะครับก็คือไอ้ที่เราลงทุนเนี่ยคืออะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายในการตั้งสารสนเทศต่างๆนะครับ โปรแกรมโปรแกรมนะครับที่เอามาใช้ในองค์กรให้มันสื่อสารได้ดีขึ้นนะครับ แม่นยำเที่ยงตรงนะครับ สามารถติดตามการสั่งซื้อได้ตลอดเวลานะครับ ค่าติดตั้งต่างๆ ฮาร์ดแวร์ คอมพิวเตอร์ แฟกซ์อะไรปริ้นพวกนี้รวมกันหมดนะครับ อาจจะเป็นเครื่องถ่ายเอกสารอะไรเงี้ย ก็คือเป็นสิ่งที่นะครับ ให้เราเอามาดูว่าในการจัดซื้อนะครับอ่าเรามีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นการหานะครับก็คืออะไรครับ มูลค่าการลงทุนนะครับ หารด้วยมูลค่ายอดขาย ดูนะครับ ถ้าสังเกตมาอันนี้เรื่องที่สามแล้ว ส่วนมากจะถ้าเป็นด้านต้นทุนจะต้องหารด้วยมูลค่ายอดขายนะครับ ไม่ใช่กำไรนะ ยอดขาย ก็ลงทุนพอสมควรอย่างน้อยก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันที่สองนะครับทางด้านระยะเวลานะครับก็คือ ระยะเวลาเฉลี่ยในการ สั่งซื้อนะครับภายในองค์กรนะครับ ก็คือระยะเวลาเฉลี่ยตั้งแต่ฝ่ายการตลาดได้รับการยืนยันการสั่งซื้อไปถึงลูกค้าจนฝ่ายลูกค้าสั่งซื้อไปถึงแผนกที่เกี่ยวข้องภายในองค์กรอ่านะครับหรือว่าจะได้เวลาในการสั่งซื้อ ต่างๆที่มันสามารถเชื่อมโยงกันกับเราไปหาลูกค้าก็ได้นะครับหรือว่าลูกค้ามา ก็แล้วแต่ว่าเราจะ คำนวณกันยังไงนะครับก็คือ ระยะตั้งแต่กระบวนการ ฝ่ายการตลาดรับคำสั่งซื้อมาแล้วก็คำนวณการการคำสั่งต่างๆนะครับภายในองค์กรนะครับ ก็ หลักๆน้อยดีนะครับมากไม่ดี ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันถึงจะดีนะครับคำสั่งซื้อภายในองค์กรนะ ถ้าภายในองค์กรก็เอาเกณฑ์นี้ก็ได้ก็ลองดูนะครับถ้าเราสามารถสื่อสารได้เร็วก็จะดีนะครับ ต่อไปนะครับอัตราความแม่นยำนะครับก็คือหนึ่งลบความผิดพลาดนั่นเองวิธีการหาความผิดพลาดทำยังไงครับ ก็หนึ่งลบด้วยจำนวนการสั่งซื้อที่ สั่งซื้อพลาดนะครับหารด้วยแบ่งซื้อทั้งหมดเช่นเราสั่งมาทั้งหมดเนี่ย ร้อยใบ นะครับเราพลาดไปสองใบถูกไหม ก็ได้ไปเลยครับหนึ่งลบศูนย์จุดอะไรครับศูนย์จุด ศูนย์สองเพราะฉะนั้นมันจะแม่นยำเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยถ้าอยู่ใน เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค เก้าสิบถึงเก้าสิบแปด ยังพอรับได้แต่ถ้าน้อยกว่า เก้าสิบแปลว่า ความแม่นยำไม่มีนะครับ อ่า ใช้ไม่ได้เรื่องนะครับ ต่อไปนะครับจะมาดู ว่าจริงๆแล้วนะครับเป็นยังไง บริษัทแห่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นโจทย์เอาอันเดิมล้อของเดิมมาก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมียอดขายเท่าไหร่นะ ห้าแสนต่อเดือนถูกไหม วิธีการเราก็ต้องทำให้เป็นอะไรครับปีนะ แล้วก็ได้ลงทุนเกี่ยวกับด้านโปรแกรมไปนะลิขส่งลิขสิทธิ์อะไรปีหนึ่งเนี่ยแค่สามแสนนะครับ เพื่อให้สามารถลดระยะเวลาได้ นะครับในการทำต่างๆนะครับ เราสามารถจากเดิมเนี้ยถ้าเกิด หลังโปรแกรมเนี่ยมันจะลดได้ร้อยละหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยละหกสิบปกติมันห้า ห้าวันเวลาสั่งมันใช้ห้าวันนะครับในการส่งข้อมูลต่างๆที่เราในองค์กรที่เราใช้ฝ่ายขายฝ่ายผลิตตรงนี้นะครับ แล้วก็จากเดิมนะครับมีใบงานที่สั่งเนี่ยเราสั่งจากเดิมเนี่ย แปดสิบใบแต่มีสิบห้าใบนะผิดพลาดก่อนซื้อโปรแกรมเนี้ยและหลังซื้อโปรแกรมเนี้ยนะครับมันมีผิดพลาดเหลือแค่ห้าใบนะครับทำยังไง อันดับแรกเขาให้หาสัดส่วนการลงทุนก่อนนะครับ อ่ะมูลค่าสัดส่วนการลงทุนนะครับมันต้องอะไรครับ ก็คือราคาที่เราลงทุน ค่า ไอ ที ก็คือ สามแสน บาทต่อปีถูกไหมครับ หารด้วยอะไรครับ ยอดขาย ยอดขายต่อปี เดือนหนึ่ง ห้าแสน ปีหนึ่งเท่าไหร่ครับ หกล้าน เพราะนั้นหารด้วยยอดขายคือ หก ล้าน อ่า เพราะฉะนั้นออกมาเป็นประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ เอาไปคูณร้อย ได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ดีไม่ดี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่นี่ถือว่าพอได้นะ ถือว่าลงทุนเยอะนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ต่อไปนะครับ ระยะเวลาเฉลี่ยในการสั่งซื้อโปรแกรม เขาบอกเมื่อก่อนมันเฉลี่ยเท่าไหร่นะ ห้า แต่โห เราได้โปรแกรมมาแล้วเป็นไงครับ ลดลงไปร้อยละหกสิบ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเท่าไหร่ครับ จาก ห้า วัน คูณอะไรครับ มันลดลงไปเท่าไหร่นะ หนึ่งลบร้อยละหกสิบ ก็คือ หกสิบ ส่วนร้อยก็ได้อะ เผื่อใครไม่เข้าใจ ศูนย์จุดหก ก็ได้หรือ หกสิบ ส่วนร้อยนะ ก็ได้เท่าไหร่ครับ ห้า คูณอะไรครับ ศูนย์จุดสี่ ถูกป่ะ ได้เท่าไหร่ครับ สอง วัน เห็นเปล่า ลดลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สอง วัน จาก ห้า วันเหลือ สอง วัน เห็นไหมครับ ยากไหม ไม่ยากนะ อ่า เห็นไหม ลดลงร้อยละ อ่า ร้อยละ หกสิบ ถ้าใครคิดเร็วนะครับ ก็คือ ห้า อะไร ถ้าคิดเร็วนะ ห้า คูณ ลดลงไป หกสิบ เพราะฉะนั้นมันเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ สี่สิบ ส่วนร้อยก็ได้ ตัด ตัด เห็นเปล่า เหลือเท่าไหร่ครับ อันนี้ สี่ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบ หาร สิบ ได้ สอง วัน คิดได้ สอง แบบ จะคิดแบบตัดมาแล้ว หรือว่ายังไม่ตัดก็ได้ ต่อไปนะครับ จงหา ความแม่นยำของการสั่งซื้อก่อนและหลัง ถูกป่ะ สูตรมันคืออะไรครับ หนึ่ง ลบอะไรเอ่ย อันที่ผิดพลาดนะครับ เราผิดพลาดรอบแรกผิดพลาดไปเท่าไหร่นะ สิบห้า ใบ ถูกป่ะ จากกี่ใบครับ จาก แปดสิบ ใบ อ่า แล้วทำเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือก่อนนะ ความแม่นยำก่อน คูณร้อย ก็ถือว่าแม่นยำไม่ค่อยมากนะ แปดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าว อัตราความแม่นยำหลัง โอ้ หลังซื้อโปรแกรมมามันต้องดีขึ้นถูกไหม หลังซื้อโปรแกรมมาเท่าไหร่ครับ บอกว่า หนึ่ง ลบอะไร จาก สิบห้า นะครับ เหลือผิดพลาดแค่ ห้า จาก แปดสิบ ใบ ถูกเปล่า คูณร้อย ได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า อ่า ถ้าถามลึกไปกว่าเดิม สองอันนี้มันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์ อัตราความแม่นยำเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ทำไมครับ หลังลบก่อนถูกป่ะ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า ลบอะไรครับ ก่อน แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า หารอะไรครับ หารก่อน แปดสิบเอ็ดจุดสองห้า หลังลบก่อน หารก่อนนะครับ แล้วก็คูณร้อยก็ได้ นี่เห็นเปล่า อันนี้ไปคิดเองนะ เพราะฉะนั้นเป็นไงครับ เรื่องนี้ไม่ยาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดซื้อ ก็ดูอันดับแรกคืออะไรครับ สัดส่วนการลงทุน เขาลงทุนเยอะหรือลงทุนน้อย ใช่ไหม ในการที่จะทำการสื่อสารในองค์กร ถ้าลงทุนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่าลงทุนในการสื่อสารเยอะ ทำให้การแม่นยำมันเยอะ ถูกไหม ระยะเวลาในการเฉลี่ย เห็นไหม พอเราใช้โปรแกรมมันแม่นยำมากขึ้น คนไม่ต้องไปนั่งเถียงกันว่า เฮ้ย คุณเป็นคนทำนะ คุณเป็นคนซื้อ คุณเป็นคนสั่ง มีโปรแกรมมาก็อยู่ในโปรแกรมสั่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อาจจะเด้งโชว์ไปในแต่ละแผนก ก็จะทำให้เร็วขึ้นจาก ห้า วันเหลือ สอง วัน เห็นไหม ความแม่นยำจากที่เมื่อก่อนเนี่ย แปดสิบ ใบงาน หรือว่า แปดสิบ ชิ้นเนี่ยที่สั่งซื้อ ปรากฏว่าพลาด สิบห้า แต่มีโปรแกรมอาจจะทะเลาะกันน้อยหน่อย ความแม่นยำก็เยอะขึ้นจาก สิบห้า เหลือ ห้า เห็นไหม พลาดแค่ ห้า เพราะฉะนั้น หนึ่งลบห้า หาร แปดสิบ ก็คืออะไรครับ เก้าสิบสาม กว่าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นเยอะไหม เยอะ เห็นไหม คุณก็หาอัตราความแตกต่างได้ ก็เอาตัวก่อน อ่า หลังลบก่อน หารก่อนก็ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ไม่ ไม่ ไม่ได้ยากมาก แต่คือเราเก็บข้อมูลมา เก็บอะไรต่างๆมา เพื่อมาวัดประสิทธิภาพของมันแค่นั้นเอง วัด performance of logistics ในด้านนี้แค่นั้นเองครับผม เดี๋ยวคราวหน้าก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ของ performance ของการขนส่งนะครับ ก็เจอกันต่อไปในคลิปต่อไปนะ โอเค คลิปนี้สวัสดีครับ